อย่าไปกดมัน ปล่อยมัน
นางอยากหนีเรา นางไม่ทำ นางไม่ทำ เราต้องกดค่อยๆ เห็นไหม ถ้าเราจะจับอีกแล้วนางก็จะดึง
เฮ้ยงอแล้วงอแล้วเห็นไหม งอแล้ว
อย่าไปกดนางแรงเดี๋ยวนางเจ็บ นาย ตอนนั้นนางดิ้นใหญ่เลยอะ
ขึ้นละขึ้นละปล่อยปล่อย
เอ้า นางงอ นางอันนั้นอีกแล้ว ดิ้นเลย อุ้ย ฝนจะตกแล้วแม่
อืม
ใบบอกว่าขอให้ฝนตกวันนี้มันก็จะตกเนาะ
ไปหาเห็ด